วันนี้กลับเห็นลูกชายตัวเองเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง สายตาที่เคยซุกซนกลับเต็มไปด้วยความรับผิดชอบและความสงบราวกับว่าพี่เลี้ยงชาวไทยที่มาดูแลเขาเพียง10 วันได้ปลูกฝังสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเขาไว้ แม่หม้ายทรงเครื่องของบ้านหลังนี้ค่อยๆนั่งลงใกล้ลูกชายแล้วเริ่มเล่าถึงเรื่องราวอดีตของครอบครัวเรื่องความยากลำบากที่เคยเจอและบทเรียนชีวิตที่สำคัญเรื่องราวเหล่านั้นทำให้ลูกชายเข้าใจค่าและความหมายของความรักและความเสียสละ แม้ว่าแม่จะเคยเสียสามีไปและต้องดูแลลูกคนเดียวแต่ด้วยความอดทนและความเข้มแข็งของเธอทำให้ลูกชายเติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความเมตตาและมีความรับผิดชอบ ตลอด10 วันที่ผ่านมาพี่เลี้ยงชาวไทยได้สอนให้เขารู้จักการแบ่งปันการเคารพผู้ใหญ่และการเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นจากเด็กที่เคยเอาแต่ใจกลายเป็นหนุ่มน้อยที่เข้าใจโลกและพร้อมช่วยเหลือคนรอบข้างหลังจากที่ลูกชายเริ่มเข้าใจคุณค่าของชีวิตและความรักจากแม่เขาก็เริ่มช่วยงานบ้านอย่างตั้งใจทำการบ้านด้วยความรับผิดชอบและเริ่มดูแลน้องๆและเพื่อนบ้านที่ต้องการความช่วยเหลือ แม่หม้ายทรงเครื่องมองลูกชายด้วยสายตาภาคภูมิใจรอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความพอใจเพราะทุกความเหนื่อยยากที่ผ่านมาได้ผลตอบแทนในรูปแบบที่เธอไม่เคยคาดคิด วันหนึ่งเมื่อลูกชายออกไปข้างนอกเพื่อช่วยเหลือเพื่อนบ้านแม่ได้มองตามเขารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทั้งร่างกายและจิตใจของเขาจากเด็กซุกซนกลายเป็นหนุ่มที่มีความรับผิดชอบและพร้อมเผชิญโลกภายนอก แม้ว่าชีวิตจะไม่ได้ง่ายและยังมีอุปสรรครออยู่แต่แม่หม้ายทรงเครื่องมั่นใจว่าลูกชายของเธอพร้อมเผชิญทุกเรื่องด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและความรักที่เธอได้ปลูกฝังหลังจากเวลาผ่านไปแม่หม้ายทรงเครื่องได้เห็นลูกชายเติบโตเป็นหนุ่มที่มีความรับผิดชอบเข้าใจคุณค่าของชีวิตและพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มใจแม้ว่าอดีตจะเต็มไปด้วยความยากลำบากแต่ความรักความอดทนและการเลี้ยงดูอย่างจริงใจของแม่ทำให้ลูกชายของเธอกลายเป็นคนดีมีหัวใจเข้มแข็งและสร้างความสุขให้กับครอบครัวและชุมชนรอบตัวเรื่องราวจบลงด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นในหัวใจของทุกคนที่เกี่ยวข้องเป็นบทเรียนแห่งความรักและความเข้มแข็งที่ไม่มีวันเลือนหาย